สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ จะมาบอกในเรื่องของ โชคลาภก็ดีกว่านะคะสำหรับในส่วนของโชคลาภนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างใกล้ถึงวันแล้วสิ โอ้หน้าไพ่สวยงามเลยนะคะ พระแม่นางกวักนะคะ สิ่งใดที่เราปรารถนามีเงินทองกินใช้นะคะ พิเศษเลยโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มแม่บ้านนะ โชคลาภจะมานะจ๊ะ หรือมีเกณฑ์สำหรับ การจะถูกหวยกับคนในบ้านนะคะ หวังแต่โชคลาภอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องทำงานด้วยนะ เพราะว่าต้องเหนื่อยยากก่อนถึงจะได้ตังค์ และที่สำคัญเลยนะคะ การพูดจาหรือการเจรจากันนะคะ ถ้าหากว่าอยากมีโชคลาภนะคะ ต้องมีการ พูดการเจรจาที่สุภาพเรียบร้อยด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะได้รับพรนะคะ จากเทวดาประจำตัวก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปอยากบอกอะไรนะคะ มีเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า